สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทวัสสิทธิสังกับผมปาโต้นะครับ ก็วันนี้ผมจะเอาแก๊งนักรบพวกนี้ครับ ไปสู้กับตัวต่างๆในเกม ARBS กัน ว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะ ตอนนี้คือผม ก็ได้มีเจ้าพวกนักรบแล้วมา ถ้าผมบอกก่อนนะ เดี๋ยวผมจะ เนี่ย ตอนนี้ ARBS อัปเดตใหม่แล้ว ARBS ของมือถือเนี่ย อัปเดตเพิ่มมังกรเข้ามานะนี้ แล้วก็มันได้อัปเดตอะไร ด้วยนะ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ตรงนี้เลยนะทุกคน โอเค เวลาที่ใครโหลด ARBS มาแล้วเนี่ย เข้าไปดูได้เลยนะ ผมจะไม่เข้า ให้ดูนะ โอเค โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก๊งนักรบเหล่านี้เนี่ยจะสามารถจัดการแก๊งแฟนตาซีได้หรือเปล่านะ มา หมาป่ากอก้อนพี่โต เริ่ม เอา ตอนนี้นะเริ่มการโจมตีเจ้าหมาโดนกอก้อนคน เลือดใส่ทุบหัว คนพี่โตทุบหัวแตก โดนทุบหัวโดนทุบหัว ไม่ โดนทุบหัวมา เฮ้ยคนธนูตกแมป โอ้โหเปิดมารอบแรกก็แพ้เลย เดี๋ยวต่อไปนี่เจอกับไททันโวแล้วก็จระเข้ดูสินี่มันงูยักษ์ไททันโวใช่ไหมเนี่ย นึกว่าอนาคอนดาแต่จริงๆไททันโวใหญ่กว่าอนาคอนดานะแล้วก็ แบบว่ามัน สูญพันธุ์ไปจากโลกเราแล้วนะ เมื่อ60 ล้านปีก่อน เอาแหละดูสิพวกนี้จะสามารถจัดการเจ้าแก๊งนี้ได้หรือเปล่าไป พ่อไททันโบวันนี้เรามา กินอะไรเนี่ยนี่แหละคาเฟ่ที่ฉันบอกไปว่า อร่อยมากร้านนี้ โอ้ได้เลยนะฉันจะจัดการมัน แต่ระวังด้วยนะที่นี่ก็ดุร้ายเหมือนกันนั่นทำเราตายได้นั่นนี่ไง โอ้ได้เลยเดี๋ยวฉันจะช่วยนะ นี่ฉันกัดม้ากินงอมคาเฟ่ที่นี่อร่อยจริงใช่นี่คือร้านหมู นี่คือร้านที่ฉันบอกแกไว้นะ ตายแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบ นี้นะผมจะใช้คนธนูนะ ประมาณ เยอะมาก มีคนธนู เอาแหละมา เดี๋ยวมาดูกันว่าพวกแก๊งนี้จะ พวกไหนจะรอดมั่งนะเพราะคนธนูเยอะมาก ต่อไปเจอกับอินฟอร์นอลสเกิร์ตนี่ สเกิร์ตดูเลือดหายไปเยอะมากเลือดสเกิร์ตลดเยอะมากเลือดสเกิร์ตลดเยอะมากเอาแล้วสเกิร์ตสเกิร์ตเรียบร้อยแหว นี่ไงเจอการรวมพลังของคนธนูเข้าไปตายหมดเลยโอ้โห ต่อไปเจอกับแก๊งมนุษย์ด้วยกันเอง มาแล้วพ่อลุงมือปืนปล่อยพลังแล้วกระทืบไม่ใช่กระทืบเลย ยิงใส่เลย พ่อลุงมือปืนพ่อลุงมือปืน เอ้าไปยิงซาที่ตายทำไมพ่อลุงตายนะเอ้ยไม่ไม่ไม่เออโอ้โหโดนคนธนูยิงแน่เลยพ่อลุงมือปืนไหม โอ้ย อุ้ยแต่ก็จัดการได้เยอะอยู่ โหดจริงว่ะ ต่อไปเจอกับแก๊งกอริลล่า โอ้โหแก๊งกอริลล่ามา แม่แก๊งกอริลล่าบอกได้เลยว่าก็โหดมากอู้ ได้โดนพลังของคนธนูรวมพลังเข้าไปจัดการก็ตาย ยังโหดนะ ยังโหดเลยสักคนธนูมาเยอะๆนั่นบอกได้เลยยังโหดเลย ต่อไปแก๊งสัตว์ รอบนี้ให้มันรวมพลังกันเลยนั่น รอบนี้ให้แก๊งพวกนี้รวมพลังกันเลยนะแก๊งสัตว์รวมพลังกับ แก๊งสัตว์รวมพลังกับแก๊ง นี้แก๊งแมลงแล้วก็แก๊งไดโนเสาร์นะ รวมพลังกันเพื่อจัดการมันเพราะว่ามันจะโหดเกินไป เริ่ม เอาแล้ว ตอนนี้ รวมพลังกันจัดการนะเพราะว่าแก๊งนี้มันจะโหดเกินไปแล้วนะเอาแล้ว แต่ก็ตายอยู่ดี โอ้โหดมากโหดมากแก๊งนี้ คนธนูมาเยอะๆเอ้ยเล่น ฉันตายแล้ว โอ้ตายเต็มเลยอ้าวตัวนี้ตายเดี๋ยวช้างจับช้างมีปืนไทรเซราทอปไทรเซราทอปใกล้เข้ามาแล้วตอนนี้แองคิโลซอรัสก็มาแล้วมาพวกเรามาช่วยกันจัดการมันเลยยิงช้างก่อนสิยิงอะไร มาพวกเราจัดการมัน เหลือสองตัวพวกเราจัดการมันให้ได้ไม่ได้สองตัวสิเพื่อนสามตัว ตายไปหนึ่งเอาละตอนนี้ ช้างเริ่มจะโดนยิงแล้ว แต่ไม่เห็นเลยว่ามีไทรเซราทอปวิ่งเข้ามาอยู่เอาแล้วตอนนี้ไทรเซราทอปตัวเอ้ยไม่ใช่ไทรเซราทอปสิแองคิโลซอรัส แองคิโลตาย ไว้เหลือเจ้าช้างเจ้าช้างมีปืน เจ้าช้างมีปืน เจ้าช้างก็เดินถอยหลังนะไม่กล้าเข้า ช้างไม่กล้าเข้าอ่ะนี่เอาช้างเข้าไปใกล้ๆเลยค่ะ ตอนนี้เหลือคนธนูอยู่เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งคน เหลือคนธนูแค่คนเดียว เจ้าช้างกำลังหาคนธนูอยู่ตอนเจอแล้วเจอแล้วเรียบร้อย เกือบเอาอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ยแต่คนธนูบอกว่าไม่ได้มาแค่นั้น เขาบอกว่ายังมีคนธนูร่างใจแอนนี่คนธนูร่างใจแอน เฮ้ย คนธนูร่างใจแอน เอาแล้วจัดการ แก๊งนี้ให้สิ้นซาก จัดการแก๊งนี้ให้สิ้นซากบอกได้เลยโอ้โหสแก๊งนี้มาเยอะๆนี่บอกได้เลยโหดมาก โหดมาก โหดมาก โหดมากเลย แก๊งนี้คือโหดมากเอาละ ยิงตัวอะไรตาย ตอนนี้ตายไปแล้วคนธนูก็ตาย ตายจากการตกแมป ตอนนี้ยังเหลือเหมือนเดิม เอาแล้วตอนนี้ ไฟเซแองคิโลซอรัสเป็นอะไรของมันเอาแล้วตอนนี้ไฟเซราทอปกำลังวิ่งมาแล้วพวกเราเร็วๆยิงมันตายแล้วรีบยิงไทรเซราทอปเร็วไม่มันมาแล้ว แหม โดนกินเรียบร้อยเรียบร้อยกินกินกินไทรเซราทอป ไปตาย ไปตายไทรเซราทอปตาย เอ้ยมดยักษ์นี่ไงเหลือตัวเดียวเหลือตัวนี้ตัวเดียวเหมือนเดิมหมูช้างมองอาบเลือดเลย ตอนนี้ช้าง เฮ้ยรอบนี้ช้างตัวนี้โดนหนักแล้วถอยหลังดีกว่าไม่อยากเข้าใกล้แล้ว ถอยหลังดีกว่าฉันจะได้ไม่โดนพวกธนูยิงเลย แต่ปืนฉันมันต้องเข้าไปใกล้ๆอ่ะ แล้วซึ่งคนธนูมันยิงฉันได้ง่ายดายมากไม่ เรียบร้อย แพ้อยู่ดีว่ะนี่ โอเคต่อไปเจอกับแก๊งปาโต้สุดโหดนะ เอามา3ตัวพอนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเต็มแมปเกินไปนะเอาตอนนี้ตัวใหญ่สุดเราคือตัวนี้นะ เจ้าไทรเซราทอปตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่ามีปาโต้สุดเข้ามาเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะว่าปาโต้สุดจะตัวใหญ่สุดนะเอาแหละมา เฮ้ยแก๊งนี้ก็อยากจะใส่กับเขาอย่างเดียวเลย นี่พวกแกอยากจะใส่อย่างเดียวเลย ไม่ยอมดูพี่แววมั่งว่าแก๊งปาโต้นี่มันโหดนะเอาแล้วเอาแต่จะใส่อย่างเดียวเลย ตอนนี้ นี่เลือดปาโต้ยังไม่ลดสักตัวหนึ่งเลย แล้วไอ้แก๊งคน ธนูนี่มันยิงเข้าไหมเนี่ยเอาไอ้คนม้าตาย คนม้าเป็นอะไร ตอนนี้โว้กระตุกมากกระตุกมาก กระตุกมากแต่ปาโต้ หกนี่โหดสุดนะแต่พลังป้องกันอาจจะน้อยนะแต่โหดสุดเลยนะเอาแหละนี่ไงพ้นไป เรียบร้อย คนดูหน่อยสิ ดูหน่อยสิ เอ้าปาโต้หกตายบอกแล้วว่ามันบางกว่าทุกตัว เห็นไหมตายเลยอู้แต่แก๊งนี้ก็หายไปเยอะเหมือนกันเฮ้ยแต่ปาโต้สองจะตายแล้ว เออ ยังไงยังไงยังไง เรียบร้อยไหม แต่ดูเอ๊ะปาโต้สองตายอุ้ยแต่คนธนูนี่ก็ตายไปเยอะเหมือนกันนะยังไง เอายังไงคนธนูก็ตายไปเยอะเหมือนกันตอนนี้คนธนูตายไปเยอะมากโอ้โห damage โคตรแรง โอ้โห แต่คนธนูนี่ damage แรงกว่าหรือเปล่าเหรอ เหลือปาโต้ห้าตัวเดียวปาโต้ห้านี่บอกได้เลยว่าอึดมากนะอึดถึกทนนะ ขนาดธนูของคนธนูนี่ยังไม่เข้าเลยเนี่ยดู เข้านิดหน่อยนะ ตอนนี้เจ้าปาโต้เริ่มเข้ามาแล้ว คนธนูซวยแน่เจอแบบนี้ เอ้า ตอนนี้เจ้าปาโต้ จะตาย ถึงแม้จะอืดนะแต่เลือดก็ลดไป เยอะเหมือนกันใกล้ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วแล้วยังไง ไงครึ่งหลอดแล้วตอนนี้ เข้าไปใกล้คือ หัวละเศษอะไรกระเด็นเต็มไปหมดพวกเราวันนี้เราจะได้กินเนื้อย่างเลยนะใช่มีสามเนื้อเลยนะ ใช่พวกเราอยากกินเหล็กขีดนั่นไม่นั้นฟันหักเหมือนเมื่อก่อนแน่ ใช่เลย นี่ปาโต้ห้าใกล้ตายแล้วปาโต้ห้าใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียวก็จะตาย ตอนนี้พวกคนธนู เอาแล้วเอาแล้วเจอพลังของคนธนูเข้าไปที่รวมพลังกัน มันหันมาแล้ว เอาแล้วตอนนี้หันมาแล้วพวกคนธนูจะว่าไงหันมาแล้ว โอ้ เลือดปาโต้ใกล้หมดแล้วเลือดปาโต้ห้าจะหมดแล้วตอนนี้ยังไงเอ๊ะปาโต้ห้าตายโอ้ย ถ้ามีปาโต้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนี่คือแก๊งนี้ก็จะไม่รอดอยู่แล้ว โอ้ย แพ้ เอาแหละสุดท้ายนี้เอาแหละสุดท้ายนี้นะจะต้องมาเจอกับแก๊งคู่หูสุดโหดนะบอกได้เลยแก๊งคู่หูสุดโหดนี่ปราบยากมากนะเฮ้ยเฮ้ยสายธนูวัวเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นเฮ้ยรอบนี้มีลุ้นว่ะว่าแก๊งนี้จะสามารถปราบแก๊งคู่หูสุดโหดได้เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นแฮะตัวใหญ่สุดอย่างเจ้าจระเข้นะ จะตายหรือเปล่าตอนนี้อู้หูคอค้อนค้อนในนี้ใส่แหละคนธนูตาย ตอนนี้พวกเรามันกินเราได้ทั้งตัวแน่นอนซึ่งเราไม่จัดการมันนั่นไม่นั้นเราอดอาจจะกลายเป็นอาหารมันได้ถ้ามัน ฆ่าเราได้นะหรือไม่ก็ถ้ามันฆ่าเราไม่ได้มันอาจจะเป็นอาหารของเราก็ได้นะ เฮ้ย ใช่ ใช่ มันสะบัดหางใส่ โอ้ พวกเราจัดการมัน โอ้ แต่ตอนนี้หายไปเยอะมาก แก๊งนี้นะ โอ้ย แก๊งคู่สุดโหดก็ตายไปเยอะเหมือนกัน แล้วยังไงต่อ อุ้ย ไม่ เอ้ย เหลือตัวเดียว เหลือคนธนูตัวเดียว ไม่ ไม่ โอ้ โอ้โห เกือบจะชนะแก๊งคู่สุดโหดได้แล้ว โอ้ ปรากฏว่าแพ้อยู่ดี บอกได้เลยว่าโหดจริง สักคนธนูมาเยอะนะแก๊งนี้เนี่ย โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องวิทวัสสิทธิสังข์ด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ เวลาผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม